เหงื่อหยดติ๊กๆเลยเนาะ
อาจารย์ทันไหมอาจารย์ทันไหม
<laughs> อันนี้อายเขาเรียกอายสวัสดีครับ อันนี้ก็อายตามไป
คณะกรรมการพัฒนาสตรีโดยท่านภรรยาสจสมพร
จะ อ๋อมาจะกู้นี่เนาะ
อนุเคราะห์ทำอาหาร
อ๋อ
เลี้ยงแขก VIP
นี่ อันนี้ใส่ไอเด้งนี่ครับตำอันนี้ตำสมอะไรลาวไทยเขมร
อันนี้ลาว
เวียดนาม
ลาวลาว
ลาว
ค่ะ
ตามโคราชเนี่ย
ลาว
อะไรทุกอย่างเลยเนาะ
แต่ทุกอย่างรวมมิตรค่ะ
รสชาติเป็นไงดึงครับ
รสชาติอร่อยแซ่บเวอร์
นี่แซ่บเวอร์ อ๋อนี่อ๋อ
ทำเป็นโฆษณาฝรั่งนั่นน่ะไปซื้อเขาไม่ยอมขายฝรั่งด่านค้าน่ะ
โอเคครับ
ที่ไส้สีแดงน่ะ
ฝรั่งดันค่ะ
ระวังหน่อย <laughs> คนตามชื่อไอเนาะคนตามชื่อไอเนาะ
ชื่อประภาเพชรนอกค่ะ
ชื่อเลนก็ได้ดอก
ป้าตอม
ชื่อเล่นชื่อพี่ต้อมค่ะ
ชื่อปีตอมคนบ้านไหนเนาะ
จ้า คนโนนสูงนี่แหละ
ได้ <laughs> ตอนนี้ล่ะครับตอนนี้ครับนายกเนาะ
ค่ะ ค่ะประธานพัฒนี
ครับ อ่ะ อ๋อชื่อไอครับ
นิชพร
ชื่อเละชื่อแดง
เล่นผู้แม่เองแม่
ไม่ใช่
เมียอะไรนะ
เอง
เซาะเอง
สาวเอง
ซอเองซอเองโอเคครับคุณสวยยังสวยไม่สางเนาะ
โกเซาะเอง
สวยไม่สางลูก
สวยไม่สางครับ
กว่าแล้วค่ะ
อะไรนะ
ไปปากแป้ง
<laughs> อันนี้ชื่อไอเนี่ย
คุณนิตยาเป็นเลขาค่ะ
นิตยาเนาะเลขาครับ ชื่อไอครับ ชื่อไอ
ชื่อไอ้
ชื่อกบทั้งนี้ชื่อไอครับ ชื่อหน่อยครับโอ้อร่อยสวยเอาใครอันนี้ก็ถ้ายังไงก็เหลือๆก็บอกได้เด้อจะมากินได้ขอบคุณครับ